คุณช่วยกันหน่อยไม่ได้หรอ ผมขอโทษผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายจริงๆอ่ะ ช่วยผมหน่อยนะ นะคุณ นะครับ ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ ครับครับ อ้าวเจ้าของหอ มีอะไรครับ ก็ถ้าไม่เปิดก็ควรจะรู้แล้วไหมว่าไม่อยู่ หรือก็ควรจะคิดได้แล้วไหมว่าไม่อยากเปิดก็เลยไม่เปิดอะครับ มีอะไรฮะ ทำไมอะที่หูผมมีอะไรเหรอ ทำหน้าอย่างกับเจอผีนะ ฮะ ถามอะไรเนี่ย คุณก็เจ้าของหอไง อันนี้กวนกันเหรอครับ แล้วสรุปมีอะไร กลิ่นเหรอ กลิ่นกับข้าวห้องผมมันแรงตรงไหน ห้องไหนร้องเรียนมานะ ห้องนี้อะนะ ห้องนี้กลิ่นปลาร้ามันแรงกว่าห้องผมอีก แล้วทำไมต้องมาจับผิดแต่ผมด้วยอะ ทำไม กลิ่นกระเทียมไม่ดีตรงไหน ไม่เชื่อก็ลองดมดูดิ <laughs> โห ไม่โกรธด้วยว่ะ แปลกเว้ย <laughs> อะไร ที่นี่ห้ามทำอาหารด้วยเหรอ ตอนเข้ามาใหม่ๆไม่เห็นจะบอกเลย เปล่า ผมไม่ได้ทำอาหารสักหน่อย แล้วทำไมต้องมาสงสัยผมด้วยเนี่ย จีห้องข้างบนแม่งทำส้มตำป๊อกป๊อกเสียงดังลงมาทุกคืน ไม่เห็นจะว่ามันบ้างอะ เฮ้ยไม่ต้องพูด ไอ้ห้องที่แจ้งมานี่ตัวดีเลย ดึกดึกดื่นดื่นนะเดี๋ยวเสียงนั่นเสียงนี่อิอิอะอะมาตลอด ทะเลาะกันเอ่ยสวีทกันเอ่ยจะบ้า ถ้าก่อนเที่ยงคืนนะจะไม่ว่าเลย นี่ตีหนึ่งตีสองยังไม่เลิกอีก ทุบกำแพงไปก็ทำไม่สนใจด้วยนะ เหลือจะเชื่อ อะไรอีกอะ โห ค้างแค่เดือนเดียวเอง อ่ะ แค่2 เดือนเอง ก่อนหน้าผมก็ไม่เคยจ่ายค่าห้องช้าเลยนะ ช้าแค่ครั้งเดียวรอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยไงคุณ ลำพังตัวห้องมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไหม ขนาดก๊อกน้ำมันไหลช้าผมยังไม่เคยบ่นเลย รู้ไหมว่ากว่าผมจะแปรงฟันเสร็จแต่ละรอบต้องใช้เวลารอน้ำนานแค่ไหนเนี่ย เออ ไหนๆก็ได้บ่นละ ขอหน่อย เนี่ย มดเอยแมลงสาบเอย มาจากไหนก็ไม่รู้ ข้างนอกห้องอ่ะ ไม่ฉีดยาบ้างเลยหรือไงฮะ เอาโฟมมากั้นใต้ประตูก็แล้ว ทำความสะอาดห้องก็แล้ว วางกับดักแมลง ฉีดสเปรย์น้ำยาล้างจาน มันก็ยังมาอยู่ดี ไม่รู้อยากเพาะแมลงขายกันหรือไง ถ้าแก้ตรงนี้เสร็จนะ ต่อให้ผมต้องกู้เงินมาจ่ายผมก็จะทำตอนนี้เลย แต่วันนี้ดึกแล้ว ยังไงคุณกลับไปก่อนเถอะ ผมจะนอนแล้ว เอ้ย นี่ อย่าขวางดิคุณ มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวนะ เอ้ย เอ้ย กลับไปได้แล้ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ ก็บอกเดี๋ยวจ่ายไง ก็รู้แล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ มันยังหมุนเงินไม่ทันเฉยๆเอง เอ้ย เดี๋ยวดิ จะเข้ามาทำไมเนี่ย คุณดูอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ คอมผม ผมจะเปิดอะไรมันก็เรื่องของผมไหม เฮ้ย อย่าดิ อันนั้นรูปผมตอนเด็ก ถ่ายกับเพื่อน อย่าแอบดูดิ จ้ะจ้ะไม่ต้องชมหรอก ชมไปก็ไม่ได้อะไรอะ ที่ซิงค์มันทำไม เฮ้ย เปล่า ไม่ได้ทำอาหาร แค่อุ่นกับข้าวกินเฉยๆเอง ควันมันไม่ได้ฟุ้งหรอกนะ แล้วคุณเดินไปไหนอีกเนี่ย เฮ้ย อย่าจับอะไรมั่วซั่วดิ
โย่ ว่าโย่
ก็นกแก้วไง อ้าว ที่นี่ห้ามเลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอ ไม่ ตอนเข้าไม่เห็นบอกเลย สัญญาอะไร ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ไอ้ต้องค้างไหมวะ ดึกแล้ว
เฮ้ย
ค้าง
<sighs> เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ไม่รู้จริงนะเนี่ย ที่นี่ห้ามเอาคนนอกมานอนด้วยเหรอ เปล่า ผมไม่รู้จริงๆ ไม่เห็นมีใครบอกเลย ก็แค่นกแก้วมันพูดมากเฉยๆอ่ะ มันน่ารำคาญก็เลย
น่ารำคาญเจ้าของหอ
เฮ้ย
น่ารำคาญ
<laughs> ปากมากนักนะไอ้นกเป็ด ไม่อยากมีที่อยู่แล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวดิคุณ นกมันก็พูดไปเรื่อยแหละ คุณจะเชื่อมันเหรอ ก็ เดี๋ยวนกก็เอาไปไว้บ้านแม่ให้ก็ได้ ไม่เห็นจะต้อง เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นดิ คุณ ผมขอร้อง สัญญามันทำไมนะ บ้าปะเนี่ย ออกทันทีเลยเหรอ แล้วผมจะไปนอนไหนอะ เฮ้ยไม่เอาดิคุณ คุณช่วยกันหน่อยไม่ได้เหรอ ผมขอโทษผมขอโทษผมผิดไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายจริงๆอะ ช่วยผมหน่อยนะ นะคุณ นะครับ ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ คุณ จะให้ผมทำอะไรอะ แล้วยังไง ห้องผมสวยแล้วมันเกี่ยวอะไรอะ ก็แย่ละ เกินไป แล้วคุณไปถึงเจ้าของหอแล้วจะมาอยู่ห้องผมทำไมอะ ไม่เอา คุณก็ไปจัดห้องของตัวเองดิวะ ห้องสวยทำไม่เห็นยากเลย จะมาอยู่ห้องผมทำไม น่ากลัวเนี่ย เอาจริงเหรอ ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฟังก่อนดี ขอคิดแป๊บเดียวจะเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาโอเคยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วครับ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ดิวะตกใจหมด ให้อยู่ในห้องได้ ไม่ได้แปลว่าให้ทำแบบนี้สักหน่อย ก็ได้ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ที่ยอมเรื่องห้องก็ไม่ได้แปลว่าผมจะยอมคุณทุกเรื่องสักหน่อย เฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ จะเข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย ไม่ต้องมาขำเลย ตลกมากหรือไง หยุดได้แล้ว นี่บอกให้หยุดไง ถอยไปได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โทษที ไม่ได้ตั้งใจ แหม พอถึงเวลาโดนเขาเองซะบ้างแค่นี้ก็เขินแล้วเหรอ <laughs> จ้าจ้าจ้ากำลังลุกอยู่จ้ะ ฮะ ใครว่า ผมไม่ได้เขินสักหน่อย คุณนั่นแหละเขิน ใครจะไปเขินกับคนแบบนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เล่นจ้องตาเหรอ ทำไมอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ
รออะไรวะ รับการเข้าใส่บ้างเลยดิ
นี่ก็เริ่มดึกแล้ว ผมว่า ถ้าจะแกล้งกันก็เอาแค่นี้ก็พอมั้งครับ เอ้ย นี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ เป็นคนยังไงวะเนี่ย ละเมออยู่หรือไงฮึ จะมาอาบน้ำห้องคนอื่นทำไมวะ ไม่ให้อาบ ฮะ ชอบแบบไหน หมายถึงอะไร ทะลึ่งละ พูดมาได้หน้าไม่อาย เฮ้ย เอาเหอะ อะไรไม่รู้แหละ ดึกแล้วผมจะนอนละ พรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแต่เช้า ก็ถึงไล่ยังไงคุณก็ไม่ไปใช่ไหม จะทำอะไรก็ทำแล้วกัน อย่าให้เดือดร้อนผมก็พอ เอ้ย เดี๋ยวเพื่ออะไรเนี่ย คุณจะมาแย่งเตียงผมทำไมอีก?